ครับทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชม
ตอนนี้อันลูกค้าอัน
ช่องบ่าวโดม สีเกต เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโดมนั่นมีนะครับเด้อ ไปชมคลิปกันเลยครับ มื้อนี้ก็สิมา
ถ้าขายเบิด ของขายเบิดบ่ได้กิน
เบิ่งอันแม่ค้าเพิ่นขายทุเรียนครับผม
จักบาทนี่
3 โล 3 3 โล
เขียน
300 450
เขียนไป
53
5 5
เซ็ตเจ้าเหรอ 3 เพราะว่ามันงามกว่าหมู่เลย ผู้เลี้ยวเบิ่งเด้อ
ไหนนี่บ่ โอ้ มาปั๊บก็ถือของงามเลยตัวนี้นั่น
มันหยอกมึงนี่
อีหลี เราน่าจะได้เมียงามเจ้า
โอ้ โอ้
ลามาลาเด้ลา
มีหอดลอตเตอรี่ด้วยครับเด้อ
ของดี
ชมทุเรียน ซื้อทุเรียนแล้วมีหอดลอตเตอรี่ครับ ผุ่นเพิ่นมาขายลอตเตอรี่คือกัน นั่น ชมเบ้า นี่ บัตรมะกอ ถ้าสนใจไปหาได้เนาะ อยู่บ้านมะกอ แต่ว่าไปหาได้ ไปหาแบบไปซื้อลอตเตอรี่ได้ อย่าไปหาอย่างอื่น
เอาไปเลย มันสิเบิดบ่เบิดบ่ยังได้นี่
เออ
เอาไปบ่มไว้ 2 มื้อ ป้ายยาให้นี่สุกเลย 2 มื้อ
เอาไปที่ละ ป้ายยาให้
ป้ายยาแล้ว 2 มื้อได้กินเลย
เออ เอาไป สั่งไปแล้ว
สิบ่ยัง
เนาะ
มันใหญ่โพด มันว่า
หาเบิ่ง
คนเดียวนี่ล่ะ
หาหน่วยหน่อย
เอาหน่อยที่สุดบัดนี้นี่ หาหน่อยที่สุดบัดนี้ เพิ่นว่ามันใหญ่
ตัวนี้
5 5 5 3
อันสีเกตสิมาเอา
สามต้นน่ะ 553 เด้
ก็เหลือแต่นั้น
กินได้ของมัน
เดี๋ยว
ไม่ได้ว่าหยัง
3003
เอาหน่วยเบิ่งเด้
โอ้ย ถือหวยยังกินรอบใหม่กันอีก รอบนี้บ่ได้กิน
มื้อนี้ล่ะ
ไป จัดไป
เออ มื้อนี้ มื้อนี้รวย
มื้อนี้รวย มื้อนี้รวย
ตัวนี้มันเหลือ
ผมละเท่า
3 นี่
นี่
บ่ได้
เวียนนี่ มันเป็นไร
272
ไป สั่งมัน เออ
เอารถออกก็สิเอาอันนี้ขึ้น ทุเรียนมาขึ้นรถ
สุกแล้วเนาะ มันบ่สุกครับ
ยังไม่กินได้
บ่ ตัวนี้
ตัวนี้น่าสิมื้ออื่นก็สิสุก เพราะตัวนี้ไก่เคียง
ตัวนี้เพิ่นจองไว้แล้ว
มื้ออื่นนี่สุก
ตัวนี้ไทยสีเกต
270
แต่ว่าตัวนี้บ่อันแม่นบ่
ไปบ่มไว้
แม่นบ่
อย่ารอแม่ค้า
ถือบ่
อยู่เดชเขาสิโทรมา เอาไปส่งเขาคือกัน
มีแต่สองขุมนี่แม่นบ่
เบิดบ่เนี่ย เจ้าของบ่ได้ขาย
ตัวนี้บ่ผิดเลย
ส่งอย่างเดียว
74 นี่บ่
ไป ไป ตีรถจับมาเลย เอาแซงรถไป ตีรถ
นั่นแหละน้ำเจ้า
ลอตเตอรี่บ่ได้ยืมกันนี่ เอาเงินมาแลกนะครับ ให้แลกเงินจักพันเลย
นี่นี่เพิ่นมีอยู่
เออ มันมี มันต้องมีไว้
นี่ละกล้องนี่ล่ะสิสุก
นี่ตัวนี้
คือกัน
ว่าไว้หน้าใส่
คู่กัน แต่ว่าบ่มไว้ก็พอดีบ่ดน สองมื้อ สองมื้อพอดี เออ สองมื้อพอดี
แขวนบ่มีเงินหน่อยเลย ข่อยมีแต่แบบ
เอานี่นี่มาหน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่ด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ เข้ามารับชม